ที่นี่คือผืนดินที่กว้างใหญ่ไพศาล ทุ่งกุลาร้องไห้ ดินแดนที่กินอาณาเขต 5 จังหวัดในแดนอีสานแห่งนี้ ไม่ได้เป็นเพียงพื้นที่เพาะปลูกข้าวหอมมะลิที่เลื่องชื่อ แต่คือสุสานของความหวังและรอยทางแห่งหยดน้ำตาอันร้อนเผา ตำนานที่ถูกจารึกไว้บนรอยแตกระแหงของพื้นดินนี้ จะพาเราย้อนเวลากลับไปสู่ห้วงแห่งความทุกข์ระทม ที่แม้แต่ชายชาติทหารผู้แข็งแกร่ง ยังต้องคุกเข่าลงร่ำไห้
เรากำลังพูดถึงดินแดน ที่ในอดีตขึ้นชื่อเรื่องความแห้งแล้ง กันดาร และเต็มไปด้วยอันตราย ที่นี่คือบทพิสูจน์ที่โหดร้ายที่สุดของธรรมชาติ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นด้วยกลุ่มนักเดินทางผู้กล้าหาญ พวกเขาคือชาวกุลา พ่อค้าผู้กรำศึกการเดินทางมาจากดินแดนอันไกลโพ้น ท่ามกลางกระแสลมหนาวจากเหนือสู่ใต้ พวกเขาเดินทางด้วยเท้าเปล่า และกำลังใจที่แกร่งกล้าดุจหินผา พวกเขาเคยผ่านทะเลทรายอันร้อนระอุ ข้ามภูเขาสูงชัน และไม่มีอุปสรรคใดที่ทำให้พวกเขาต้องท้อถอย บางตำนานเล่าว่า กลุ่มพ่อค้าชาวกุลา เป็นชนเผ่าที่มาจากไทยเหนือ หรือบ้านก็ว่าเป็นชาวพม่า ได้เดินทางรอนแรมค้าขายจากบ้านเกิดเมืองนอน มุ่งหน้าสู่ดินแดนทางตอนใต้ของสยามประเทศ พวกเขาเป็นนักเดินทางผู้แข็งแกร่ง อดทน และไม่เคยย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆ
กลุ่มพ่อค้ากุลานี้ประกอบด้วยชายฉกรรจ์จำนวนมาก รวมถึงชายหนุ่มผู้กล้าหาญและรูปงาม นามว่าท้าวฟ้าคราม ผู้เป็นที่รักและนับถือของทุกคนในกองคาราวาน พวกเขาเดินทางผ่านป่าเขา ลำเนาไพร ข้ามแม่น้ำหลายสาย และต้องเผชิญกับภยันตรายต่างๆ นานา แต่ด้วยความมุ่งมั่นที่จะนำสินค้าอันมีค่า ไปแลกเปลี่ยนเพื่อนำทรัพย์สินกลับไปเลี้ยงดูครอบครัว พวกเขาก็ไม่เคยปริปากบ่น
วันแล้ววันเล่า เดือนแล้วเดือนเล่า พวกเขาก็เดินทางมาถึงดินแดนแห่งหนึ่ง ที่ดูเหมือนจะแตกต่างจากที่เคยผ่านมา ที่นี่คือทุ่งกว้างใหญ่ไพศาลที่มองไม่เห็นแม้แต่เงาของหมู่บ้านหรือผู้คน พวกเขาไม่รู้เลยว่ากำลังจะก้าวเข้าสู่ทุ่งมรณะ ดินแดนแห่งความแห้งแล้งที่ขึ้นชื่อเรื่องความกันดารและไร้น้ำ พวกเขาเดินทางเข้ามาในทุ่งแห่งนี้ในช่วงที่แล้งจัดที่สุด พืชพันธุ์เหี่ยวเฉา แหล่งน้ำแห้งขอด ไม่มีอาหาร ไม่มีน้ำ และไม่มีเส้นทางให้พวกเขาถอยกลับ
วันแรกของการเดินทางในทุ่งกุลาร้องไห้ พ่อค้ากุลาก็เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ ความร้อนระอุของแสงแดดแผดเผาผิวกายจนแสบไหม้ ไอระเหยจากพื้นดินที่ร้อนจัดทำให้หายใจลำบาก ยามค่ำคืนก็ไม่ต่างกัน ความหนาวเย็นที่กัดกินกระดูก ผสมผสานกับความอดอยากทำให้หลายคนเริ่มหมดเรี่ยวแรงลงไปเรื่อยๆ ท้าวฟ้าครามพยายามปลุกปลอบและให้กำลังใจทุกคน แต่สัญญาณแห่งความสิ้นหวังก็เริ่มฉายแววเข้ามา หลายวันผ่านไป สภาพของกองคาราวานย่ำแย่ลงอย่างหนัก อาหารและน้ำหมดลงจนไม่เหลือ แม้แต่หยดน้ำค้างยามเช้าก็หายากเต็มที พ่อค้ากุลาหลายคนเริ่มล้มป่วยลงด้วยความอ่อนเพลียและขาดน้ำ ท้าวฟ้าครามพยายามค้นหาน้ำทุกวิถีทาง แต่ก็ไม่พบสิ่งใดเลย
ท้ายที่สุด ด้วยความสิ้นหวังและความอดอยากที่กัดกิน พ่อค้ากุลาจำนวนมากก็ทยอยเสียชีวิตลงไปทีละคนสองคน เหลือเพียงท้าวฟ้าครามและสหายอีกไม่กี่คนเท่านั้น ที่ยังคงประคองสติไว้ได้ ท้าวฟ้าครามผู้ไม่เคยย่อท้อ บัดนี้ต้องหลั่งน้ำตาออกมาด้วยความเจ็บปวดและเสียใจ ที่ไม่สามารถช่วยชีวิตเพื่อนร่วมเดินทางไว้ได้ เขาร้องไห้ ร้องไห้จนน้ำตาแทบจะกลายเป็นสายเลือด ด้วยความโศกเศร้าอาลัยต่อการจากไปของเพื่อนพ้อง เสียงร่ำไห้ของท้าวฟ้าคราม ดังก้องไปทั่วทั้งทุ่งกว้าง สะท้อนกับความเงียบสงัดและความเวิ้งว้างของผืนดิน จนเป็นที่มาของชื่อ ทุ่งกุลาร้องไห้ ซึ่งหมายถึง ทุ่งที่พ่อค้าชาวกุลาต้องร้องไห้ด้วยความทุกข์ระทม
แม้ท้าวฟ้าครามและสหายบางส่วน จะรอดชีวิตออกมาจากทุ่งมรณะได้ในที่สุด แต่บาดแผลในใจของพวกเขาก็ยังคงฝังลึก เรื่องราวการเดินทางอันแสนเศร้า และบทเรียนจากความแห้งแล้งนี้ จึงถูกเล่าขานต่อๆกันมา เพื่อเตือนใจผู้คนให้รู้จักใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท และเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับธรรมชาติ ในปัจจุบัน ทุ่งกุลาร้องไห้ ไม่ได้เป็นดินแดนที่แห้งแล้งเหมือนในอดีตอีกต่อไปแล้ว ด้วยความพยายามของภาครัฐ และประชาชนในการพัฒนาแหล่งน้ำและส่งเสริมการเพาะปลูกทำให้ทุ่งกุลาร้องไห้ กลายเป็นแหล่งผลิตข้าวหอมมะลิคุณภาพดี อันเลื่องชื่อ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ได้รับการรับรองเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือ GI สะท้อนให้เห็นถึงคุณภาพที่เป็นเลิศ และคุณค่าทางประวัติศาสตร์ ตำนานทุ่งกุลาร้องไห้ ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเล่าปรำปรา แต่ยังเป็นบทสะท้อนถึงการต่อสู้ดิ้นรนของมนุษย์กับธรรมชาติ และเป็นเครื่องเตือนใจให้เราเห็นคุณค่าของน้ำและผืนดิน อันเป็นหัวใจของการดำรงชีวิต เราหวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะทำให้ทุกท่านได้รับทั้งความบันเทิงและข้อคิดดีๆ กลับไปนะคะ ขอบคุณที่ติดตามครับ